สวัสดีครับผม
สวัสดีครับกลับมาพบกับเรารายการจตุ้ยวินอาร์ตนะครับวันนี้ก็อยู่แถวบริเวณ จัตุรัสเปียซ่านาโวนา
ใช่
นะฮะเป็นจุดที่มีน้ำพุ
มี
สวยๆที่ออกแบบโดยแบนินี่
แกะสลัก แบนินี่ถูกต้อง
นะตรงจุดนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเข้าไป สถานที่อยู่เรื่อยๆฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจ ตรงส่วนของโบสถ์ที่อยู่ตรงบริเวณนั้นเท่าไหร่
อืม
แต่จริงๆแล้วนี่ก็ถือว่ามีความสวยงามของทางด้านสถาปัตยกรรมแล้วก็เป็นงานจิตรกรรมภายในโบสถ์หลายอย่างนะฮะ
อืม
ซึ่งโบสถ์เนี้ยจะชื่อเรียกว่า
Chiesa di Sant'Agnese in Agone.
จะมีการออกแบบนะฮะในช่วง สร้างขึ้นมาในปีคศ 1652 นะฮะโดยพระประสงค์ของตระกูล แพมฟิลนะฮะซึ่งมีพระสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่ 10นะครับซึ่งก็
ที่10
เลยตั้งใจที่จะให้สร้างเป็นโบสถ์ขึ้นมาตรงบริเวณนี้นะฮะ
เป็นบทเหมือนบทประจำตระกูล
ใช่โบสถ์ประจำตระกูลนะฮะ
นะ นะครับแล้วก็ฝังศพ อินโนเซนต์ที่10ที่นี่ด้วยก็สถาปัตยกรรมนะฮะคนออกแบบหลักชื่อเรนาลดี
ครับ
นะครับ เป็นบุตรชายของ ลูกคนที่ออกแบบคือจิโรลาโม เป็นลูกของคาร์โลเรนาลดีแล้วก็มาปรับปรุงโดยบารอมินีก็คนดังอีกในช่วง นะฮะ บาโรกนั่นเองนะครับ ก็ facade เนี่ยก็ อย่างที่บอกให้มีโค้งมีอะไรหน่อยให้ดูมีความเคลื่อนไหวตามสไตล์ยุคนั้นนะฮะบาโรกเนี่ยแหละ นะครับและโดมก็สูงสง่า
ครับ
นะเห็นได้หลายทิศจากเมืองเลยนะครับคือหลังจากเรเนซองส์เนี่ยเขาก็จะชอบโดมที่สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆโดดเด่นนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็มีหอระฆังคู่นะครับผนังก็ผังก็เป็นผังแบบกรีกครอสก็คือสี่ด้านเท่ากัน
ครับ
นะฮะเป็นรูปกากบาทนั่นเองรูปเครื่องหมายบวกนั่นเองมองจาก เรียกว่า top view นะฮะ แล้วก็เพดานกระโดมเนี่ยก็จะมี fresco นะฮะ ที่ยกย่องนักบุญ
แอกเนส
แอกเนสนะฮะทีนี้ Agnes in agony เนี่ยน่าจะหมายถึงว่าในความเจ็บปวด agony เข้าใจป่ะนั่นหมายถึงว่าก็พวกนักบุญจะเสียสละชีวิตไง
อืม
นึกออกไหม
ครับ
ก็นักบุญในความเจ็บปวดอะไรแบบนี้นะฮะก็ เรียกว่าโดย ชิโรเฟรีเป็นลูกศิษย์ของเพโตรเดอคาโตนาพวกนี้ก็จำไว้นิดหนึ่งนะฮะพวกนั้นเป็นยุคนั้นที่วาดพวก ใช้แสงเงาแสงลวงตาแบบเขาเรียกว่า illusionistic perspective ก็คือที่เราคุยกันมาตลอดเนาะ
ครับ
หลอกให้ดูแล้วลึกขึ้นไหลในมิติอะไรนี้นะฮะ แท่นบูชาแกะสลักนะฮะนักบุญแอกเนสโดย โดเมนิโคกุยดีนะครับ
ครับ
โบสถ์นี้ก็ตั้งอยู่ตรงข้ามนะฮะ น้ำพุดังที่แม่น้ำทั้งสี่นั่นแหละนะครับโดยแบร์นินี่นะ
ครับ
ครับ
พอเข้าโบสถ์เสร็จก็ออกมาเดินเล่นถ่ายรูปจัตุรัสตรงแถวนั้นได้สวยงาม
ตรงนั้นได้เลยนะฮะก็เป็นแหล่ง
มีร้านเจลาโต้ไอศกรีมอร่อยๆด้วย
เป็น บางทีก็มีเพลงมีอะไรเล่นตรงนี้ด้วย
บรรยากาศรื่นรมย์ดี
บรรยากาศเป็นลมดี ช่วงนี้เย็นดี
<laughs> ใช่ครับ
นะครับก็เป็นบทที่น่าดูนะครับ
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ